วัยเป้งนะครับ
อ่ากางเกงดำสลับกันครับเปลี่ยนกางเกงดำไปโลกไปกางเกงดำไปเลย
เอาให้มันตรงนี้ก่อนลูก เดี๋ยวจะให้แก๊งสีดำเฉยแก๊งสีดำ
เด็กๆใครรีบเดินลงไปกินตรงนี้เลยลูกไปใครอยู่ตรงนี้เลยเราให้ขึ้นมาแล้ว เด็กๆใครรีบเราเดินลงไปกินตรงนี้เลยลูก
คือแล้วเหรอ